ถ้าลงที่มหาสมุทรแปซิฟิกไทม์ไลน์โลกแตก ฉันขอเล่าแบบนาที ชั่วโมง วัน เดือน ปี จะได้เห็นภาพนะ 0 นาที Impact Moment ความเร็วอุกกาบาตประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พลังงานประมาณหลายร้อยล้านเมกะตัน TNT จุดประทัดจะระเบิดด้วยพลังงานเทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์พันล้านลูกพร้อมกัน แรงกระแทกทำให้น้ำในมหาสมุทรเดือดเป็นไอน้ำมหาศาล แรงอัดดิน น้ำอากาศ คือสร้างคลื่นกระแทกแรงพอจะทำลายโครงสร้างแผ่นเปลือกโลก 0 ถึง 1 ชั่วโมง เมกะสึนามิ คลื่นยักษ์หลายร้อยเมตร กระจายไปรอบโลก ความเร็วประมาณ 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชายฝั่งรอบแปซิฟิกโดนถล่มก่อน ญี่ปุ่น อเมริกา ออสเตรเลีย ชายฝั่งตะวันตกอเมริกาใต้ เหนือ โดนกวาดเรียบ แรงสั่นสะเทือนเท่ากับแผ่นดินไหวประมาณ 12.0 ริกเตอร์ ปลุกภูเขาไฟทั่วโลก 1-24 ชั่วโมง สะเก็ดหินและไอร้อนที่พุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ตกเป็นฝนสะเก็ดอุกกาบาตทั่วโลก เกิดไฟไหม้แทบทุกพื้นที่บนบก แรงกระแทกทำให้ฝุ่น เถ้าถ่าน และไอน้ำขึ้นไปปกคลุมชั้นบรรยากาศ ภายในวันเดียวโลกจะมืด พระอาทิตย์จะถูกบังจนมืดมิด 1 สัปดาห์ถึง 1 เดือน ไฟไหม้ลามแผวพืชพันธุ์เกือบหมด เถ้าถ่าน SO2 จากการประทุภูเขาไฟ บวกไอน้ำ เท่ากับฝนกรด Nuclear Winter หรือ Impact Winter ฝุ่นบังแสงอาทิตย์ทำให้อุณหภูมิลดฮวบ 20-40 องศาเซลเซียส พืชหยุดสังเคราะห์แสงทำให้ห่วงโซ่อาหารพังทันที 1 เดือนถึง 1 ปี สัตว์ใหญ่ทยอยตายเพราะขาดอาหารและอากาศหนาวจัด สัตว์ทะเลบางส่วนรอดนานกว่า แต่กรดในมหาสมุทรจะฆ่าแพลงก์ตอน เท่ากับพังทั้งห่วงโซ่ เผ่าพันธุ์มนุษย์ถ้าเหลือใครอยู่ในบังเกอร์ ก็จะอดอาหารป่วยตายตามเวลา 10 ถึง 100 ปีต่อมา โลกฟื้นตัวช้า อากาศจะค่อยๆ สะอาดขึ้น แต่สายพันธุ์ใหญ่เกือบหมดสิ้น เศษมนุษย์ที่รอดอาจวิวัฒน์ใหม่ หรือสูญพันธุ์ตามไป สรุปสั้นๆ ไม่มีแผน B พลังชนแบบนี้ Extinction Level Event คือจบจริง 100%ไม่มีอารมณ์ฮีโร่ยิงนิวเคลียร์แตกกลางอากาศ ถ้าชนที่มหาสมุทรแปซิฟิกก็จะซวยเท่าๆกัน เพราะคลื่นสึนามิจะยิ่งกระจายได้ดีกว่า มนุษย์เหลือทางรอดแค่บังเกอร์ลึกๆ สุดท้ายก็แค่ยื้อเวลา